อ้าวพี่ใหญ่อย่าวิ่งเข้ามาใกล้นะพี่ใหญ่ <laughs> อยู่ดีๆเลี้ยวๆมาหานะ แซงพี่ใหญ่ดีกว่า พี่ใหญ่คันใหญ่จังต้องแซงไปให้ไกลๆ อยู่ดีๆวิ่งเลี้ยวๆมาหากันเนาะ มีแต่รถคันใหญ่ๆอ่ะถนนเส้นเนี้ย มุ่งหน้าไประยองไปพัทยามีแต่ถนนมีแต่คันใหญ่ๆมีแต่รถพ่วงรถเทรลเลอร์คันใหญ่ๆกันเลย บางแสนพัทยาวิ่งตรงไปครับชลบุรีชิดซ้ายบ้านบึงแกลงระยองชิดซ้ายครับ บางแสนพัทยาวิ่งตรงเลยครับ วิ่งแซงพี่ใหญ่ได้ไหม เอาอย่าบีบกันนะพี่ใหญ่ อย่าบีบกันนะ แซงไปเลยเดี๋ยวพี่ใหญ่บีบ เข้าช่องกลางพอดีเลย เอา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  อ้าว พี่ใหญ่เครื่องแรงแซงแล้ว เอาอย่าบีบกันนะพี่ใหญ่เข้ามาหากันอย่าเพิ่งบีบกันนะ <laughs> เปิดไฟแมบแมบมาหากันนี่ไม่ได้นะบีบกันนะ วิ่งแซงพี่ใหญ่ก่อนเดี๋ยวพี่ใหญ่บีบเอา แซงหน้าพี่ใหญ่ก่อน